ฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุความสำคัญที่เหนือกว่าธุรกิจการค้า การสานสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียครั้งนี้จะก่อให้เกิดผลบวกต่อความรู้สึกของชาวมุสลิมในจังหวัดชายแดนใต้ที่มองเห็นว่าซาอุดิอาระเบียเป็นศูนย์กลางของศาสนาอิสลามอันจะส่งผลให้เกิดการประสานงานและการพัฒนาระหว่างจังหวัดชายแดนภาคใต้กับซาอุดิอาระเบียที่เคยมีมาอย่างต่อเนื่องให้มีประสิทธิภาพขยายขอบเขตให้กว้างมากขึ้น หลังจากที่ประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียมีปัญหาที่ต้องลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันมาเป็นเวลา 30 ปีความสำเร็จในการเดินทางไปปรับความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาจึงเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับประเทศไทยเพราะในภาพรวมซาอุดิอาระเบียเป็นตลาดการค้าใหญ่ที่สำคัญอย่างยิ่งในตะวันออกกลางประเทศไทยก็ยังได้ประโยชน์มหาศาลกับการฟื้นฟูความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะนอกจากจะได้ประโยชน์เรื่องการค้าการลงทุนส่งออกแล้วยังมุ่งเน้นในเรื่องความมั่นคงทางอาหารพลังงานสาธารณสุขและการท่องเที่ยวตลอดจนการแสวงหาความร่วมมือในมิติต่างๆที่ต่างฝ่ายก็มีศักยภาพเช่นเรื่องพลังงานหมุนเวียนการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาทางด้านดิจิทัลตลาดสินค้ารถยนต์และส่วนประกอบอุตสาหกรรมอาหารอาหารแปรรูปอาหารฮาลาลสินค้าการเกษตรเครื่องจักรกลเครื่องประดับไฟฟ้า Medical Hub และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งชาวซาอุดิอาระเบียมีศักยภาพสูงในการจับจ่ายใช้สอยในลักษณะนี้เป็นอย่างมาก การสานสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้จะก่อให้เกิดผลบวกต่อความรู้สึกของประชาชนชาวมุสลิมในชายแดนใต้เพราะมองว่าซาอุดิอาระเบียเป็นศูนย์กลางของศาสนาอิสลามอันส่งผลในการประสานงานและพัฒนาระหว่างชายแดนภาคใต้กับซาอุดิอาระเบียที่เคยมีมาอย่างต่อเนื่องให้มีประสิทธิภาพขยายขอบเขตให้กว้างขวางมากขึ้น นอกจากนี้ไทยยังมีนโยบายเปิดโอกาสให้คนซาอุดิอาระเบียมาเที่ยวเมืองไทยโดยไม่ต้องใช้วีซ่าเปิดวีซ่าทำงานให้คนไทยสามารถทำงานซาอุดิอาระเบียได้โดยการเพิ่มโควต้าแรงงานเพิ่มช่องทางการนำเข้าและการส่งออกระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียจะดำเนินการเปิดสายการบินระหว่างประเทศทั้งสองประเทศให้เดินทางไปมาหาสู่กันได้สะดวกและแต่งตั้งทูตระดับเอกอัครราชทูตประเทศซาอุดิอาระเบียและประเทศไทยด้วย การฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียนั้นต้องนับว่าเป็นความพยายามที่มีมาอย่างต่อเนื่องโดยความช่วยเหลือของมิตรประเทศในตะวันออกกลางนักธุรกิจภาคเอกชนไทยที่มีสายสัมพันธ์อันดีกับนักธุรกิจและผู้บริหารระดับสูงของซาอุดิอาระเบียและคุณลักษณะพิเศษของความสัมพันธ์ระหว่างชาติทั้งไทยและซาอุดิอาระเบียซึ่งต่างก็เป็นราชอาณาจักรที่มุ่งจะให้ความร่วมมือระหว่างกันเพื่อรับมือกับบริบทโลกใหม่ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันเป็นพิเศษและสามารถร่วมมือกันได้ในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องราชอาณาจักรไทยราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียบรูไนและบาห์เรน ในขณะเดียวกันความปรารถนาที่จะสร้างเครือข่ายพันธมิตรของซาอุดิอาระเบียในฐานะพี่ใหญ่ในโลกอาหรับเพื่อคานดุลอำนาจมหาอำนาจโลกที่ต้องเผชิญหน้าระหว่างกับสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียทำให้ซาอุดิอาระเบียต้องแสวงหาความร่วมมือทุกวิถีทางกับมิตรประเทศในโลก สำหรับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานบินอับดุลอาซิดอันซาอุดรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งนอกจากจะให้การต้อนรับการไปเยือนซาอุดิอาระเบียเพื่อฟื้นฟูสัมพันธไมตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไทยอย่างเต็มที่อบอุ่นและสมเกียรติแล้วพระองค์จึงทรงตอบรับที่จะไปเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการตามคำกราบบังคมทูลเชิญเสด็จของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเร็วๆนี้ด้วย สายสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นใหม่และก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีอนาคตของซาอุดิอาระเบียและประเทศไทยกำลังตอกย้ำให้รัฐบาลไทยผู้นำของประเทศไทยตระหนักว่าความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองไม่ได้สานสัมพันธ์ธรรมดาที่มุ่งประโยชน์ทางการค้าและธุรกิจระหว่างกันเท่านั้นหากความเป็นราชอาณาจักรย่อมมีความหมายลึกซึ้งของทั้งสองฝ่ายที่ต้องตระหนักและการวางตัวผู้แทนประเทศระดับเอกอัครราชทูตก็ต้องมีความสำคัญมากกว่าการเป็นข้าราชการต่างประเทศที่เป็นใครก็ได้โดยพิจารณาจากการเป็นข้าราชการอาวุโสแต่เพียงอย่างเดียวเรื่องเช่นนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคงไม่ปล่อยให้ผ่านเลยโดยไม่ตระหนักถึงความสำคัญและความละเอียดอ่อนที่ต้องระมัดระวังอย่างแน่นอน